สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม ด่วน ด่านไทยลาวเปิดถึง 4 ทุ่ม คืนนี้ ช่วยแรงงานได้กลับบ้าน ล่าสุดวันที่ 23 มีนาคม 2563 ในโลกออนไลน์กำลังมีการแชร์ภาพพี่น้องสปป.ลาว เดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางเพจเป็นเรื่องเป็นราวได้นำภาพบรรยากาศดังกล่าวมาโพสต์ พร้อมระบุข้อความว่า ด่วน ด่านไทยลาวเปิดถึง 4 ทุ่ม คืนนี้ช่วยแรงงานลาวได้กลับบ้าน มีรายงานจากชายแดนไทยลาว ด้านจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดหนองคาย แรงงานลาวกลับจากกรุงเทพหนีการระบาดโควิด -19 ตกค้างที่หน้าด่านไทยลาวทุกด่านเป็นจำนวนมาก ทางการไทยจึงผ่อนปลนเปิดให้ข้ามฟากไปสปป.ลาวจนถึง 4 ทุ่มคืนนี้ หลังจากมีการโพสต์ภาพออกไป ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ พร้อมแชร์ข้อความต่อไปอีกด้วย บางส่วนก็บอกว่าสู้ๆ ขอให้เดินทางปลอดภัย บางส่วนก็บอกว่าลาวรับศึกหนักแน่ บางคนก็บอกว่า กลับไปบ้านแล้วอย่าลืมกักตัว สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วมีความเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการเดินทางกลับบ้านของพี่น้องสปป.ลาว ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องตารุต CHANNEL คนอ่านข่าว เพื่อให้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
พัฒนานี่จะสู้อะไร
มันคนโง่คนสู้
เจ็บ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 